สุสุดแในความหมายเราน่าจะต่างกันแต่ก็แต่ก็พูดพูดถึงสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เราอยากจะแบบไม่อยากจะอย่างราคาบัตรเราก็ขี้เกียจคิดแล้วเราก็เอาชื่อ E ีีมาตั้ง33 3อหรือรวมไปถึงสิ่งสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นซองเลสเพลงที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ยินแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นเพลงไหนบางเพลงที่เรายังไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นที่นั่นอะไรเงี้ยครับเราก็ตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตที่ ทำทำไมอะคาดบหวังทำไมมันไม่จำเป็นเราบางอย่างเราแค่รับรู้แล้วก็รับรู้ไว้ก็พอไม่ใช่ถามในความสุรุสุยของเราเป็นยังไงในความหมายของนนที่ผ่านมาผมมัธยัติมาตลอดใช่เว่ามันที่ว่ามันจบเป็นข้ามผมผมเป็นคนมัธยัติมาตลอดแต่ว่าในแง่ของการทํางานเราก็จะพยายามทําอะไรที่เราเราทำได้เราก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในในครั้งนี้เราก็อยากจะทํามากขึ้นไปีกคืะสำหรับผมผมว่าแค่เรีย์พานตอนนี้คือการที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราเราพยายามที่จะ ให้อะไรกับคนดูได้บ้างอะไรเงี้ยเราพอที่จะให้อะไรได้บ้างภายใต้<ม>ข้อจํากัดต่างๆแต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเอง<ม>เราสึกว่าเราอยากให้ข้อจำกัดนั้นมันมันออกไปสัก EP ีหนึ่ง<ม>อะไรเงี้ยให้เราฉ่มแม่คิดอะไรได้ได้มากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับอย่าง,อย,างอย่างเราเล่น Impact เนี่ยปี e ี02เนี่ยเราก็ขึ้นไปบนหลังคาสุดของ Impact แล้วตอนลิฟเปิดตัวอะไรเงี้ย<อ>ก็ก็นั่นก็เป็นลิมิตเลสอย่างหนึ่งแต่ว่าเราสึกว่าเราอยากทำมันอย่างนั้นแต่คงไม่ถึงขั้นแบบเอาหลังคา Impact ออกนะแต่หมายถึงว่า เราอยากดีไซน์หรืออะไรต่างๆครับซองลิสต์โปรดักชันต่างๆหรือรวมไปถึงแบบวิชวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆให้อยู่ในนั้นจริงเราทำดีมาตลอดมากๆแล้วแล้ว,ค,ลวคนเลยไม่รู้ <คน S 1> สึกเลยแบบว่าอา้พาพฝังอีกอีกแหละว่าแบบอยากให้เห็นอะไรเ<อ>่ราจะดีดีใจที่พวกเขาชอบเพราะว่าจริงๆหลักๆการทำคอนเสิร์ตของผมมันค่อนข้างเราก็เอาที่เราอยากทำ มันก็คือสนองนิดผมอะไรเงี้ยผมผมอยากเห็นคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ยเริ่มแรกอย่างปีแรกเราก็เริ่มจากการที่จะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเราเล่น i m p a c t ในราคาบัตรที่แบบไม่ถึงหมื่นไม่ถึง800 0เราขอแบบ7 0 0 0ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง,ซ,งซึ่งมันเราก็พยายามทำสิ่งนั้นนะซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางกับความเป็นจริงเพราะว่าในการทำโปรดักชันต่างๆมันใช้ทุนเยอะมากครับมันใช้ทุนเยอะมากแต่ว่านนว่านนชคงดีอย่างหนึ่งมังคือนอกเหนือจากอิสระในการทำงานที่ได้รับจากเลิฟอีสคือความ เชื่อใจจากสปอนเซอร์ชิพในคอนเสิร์ตนะครับทุกท่านเลยทุกคนมามาโดยการที่แบบว่าไม่อะไรเลยขอให้มันสนุกได้เต็มที่ <Yeah. S 1> อะไรอย่างเงี้ยแบบ <Yeah. S 1> เขาก็อยากจะมาขอบคุณแฟนๆเลยมีทั้งแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นพาร์เนอร์ชิพที่เราเข้ามาตบถาวรร่วมกันสปอนเซอร์ er ทุกคนน่าชื่นชมมากครับแล้วรู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราไม่ได้มองเหมือนทุกปีแหละเหมือนทุกปีเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมี EP ตีต่อๆไป แต่ว่าตับใดที่ผู้คนยังอยากให้มันคงอยู่ไว้มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่ทุกคนบอกว่าเอออยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะเช็คอินในทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ยราคาแบบสูงสุดเท่าไหร่สูงสุด7 เจ็ดพันหกพันห้าหรอเออเราลงไปอีกใช่เราลงไปอีกแต่ถูกสูดก็คือสามร้อยไม่ได้เดือดร้อนไงอันนี้คือเล่ารู้นดูอยู่อย่างน้นะไม่หลักๆคือมันลดอย่างมีนัยยะครับผมลดส่วนหนึ่งคือแน่นอนว่าในในแง่ของปอยปีก่อนนั้นนี่คือการที่ทุกคนต้องเดินทางทุกคนต้องมีค่าที่พักยิ่งบางคนบินมาจากต่างประเทศมาเพื่อดูมีแฟนๆที่เป็นอินเตอร์แฟนด้วยอะไรก็จะเสียตรงนี้ไปได้มากรวมไปถึงคนที่เอาง่ายๆเลยคือโดนบัตรผีอัพราคา ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปัดผีทุกสำนักจะไม่ใช้ช่องแกลบนั้นในการอัพราคาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างราคา300อยากรู้ว่าจมนวนแบบมันมันยัก็จริงๆเราแจกทุกรอบครับเราเราจะมีอย่างเงี้ยให้เล่นทุกรอบแต่ว่าเราจะกดได้แค่ของรอบพรีเซลครับรอบเขาเขาเรียกว่าอะไรนะพรีเซลเออใช่ขอโทษทีครับเพราะทำปีแรกเหมือนกันพรีเซลพรีเซลวันที่3กรกฎาคมนี้ครับใช่ใช่เราเราจะให้เล่นกันตรงนั้นแต่ว่า แต่ละคนก็ดูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ท่างั้นเยี่ยมเลยหนูจะได้ไปหาที่พักใกล้ๆหนูจะเอาเงินตรงนั้นไปลงอะไรเงี้ยสามร้อยสิบามนี่คือนั่งบนหลังคาหรือว่ามีคนสงสัยไงเพราะจริงๆเราให้นั่งใต้เวทีนะให้ดูทีมงานทํางานทุกคนเบื้องหลังนี่คือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เราเล่นเอาจริงๆก็ยังไม่ได้นึกไม่ได้นึกว่าสามร้อยแต่ก็คือเราให้ได้รับเบนเฟิตเท่ากันกับบัตรแพงสุดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถือว่าให้ทุกคนได้แบบมาสนุกกัน ผมผมรู้สึกผมอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันตั้งแต่กดบัตรโอเคไม,ไม่ไม่ไม่ทราบว่าในแง่อื่นอย่างไงแต่ว่าเราอยากให้ทุกๆไอเดียที่เราสามารถทําได้ภายในสิทธิ์ของเราอะ่ะให้ทุกคนได้ได้สนุกกันแล้วก็อยากขอบคุณแลครับผมว่าตัวผมที่ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะว่านี่แหละออแฟนๆทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่มาในงานวันนี้ทุกๆคนอย่างเงี้ย พอระบบกลับบ้านแลคะที่แบ3 0ามมันต้องมีการแข่งขันถุงมากที่นึ่งครับเป็นยังไงบ้างเขตรงนั้นหรอตรงเราพยายามทําในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดอ่ะแต่แต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆล้วก็อยากให้ทุกคนอ่านกติกาให้ละเอียดอ่านรายละเอียดให้ละเอียดขึ้นไปอีกเออช้าช้าใจเย็นเยนแล้วก็เมื่อได้ที่นั่งท่ต้องการแล้วให้รีบโอนเงินนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่รอที่นั่งนั้นอยู่ในในวันที่กดจริงๆอ่ะครับก็ก็จะมีระบบนั้นด้วย ที่แบบว่าหลายๆคนกดไปแล้วตรงนี้ดีไหมนะกดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกกันอะไรก็ได้ค่อยว่ากันประมาณนั้นเองให้กำลังใจยังไงอ่ะแนะนำแนะนำเลยเพราะว่าทุกคนหรือว่าทีงสุดขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีผมพูดอย่างนี้ทุกปีเพราะว่าเราก็อยากเจอทุกคนที่ที่อยากเจอทุกคนทุกคนมาด้วยความรู้สึกดีอยู่แล้วกับเราอ่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่เสียตังค์มาดูใช่ไหมเหมือนเหมือนตัวผมเหมือนกันตัวผมก็อยากเจอแฟนๆได้มากที่สุดเราก็ทําในส่วนของเราได้แล้วก็คือ ราคาลดลงมาจากพี่จีฟพ,พี่หญิงสปอนเซอร์ชชฟทุกท่านพพอร์ตเต็มที่หรือตัวผมเองที่ยอมเพิ่มรอบเลยทั้งที่รู้รู้รู้ว่าร่างกายก็น่าจะหนักขึ้นในการเล่นเพราะเราก็ไม่ได้เป็นแค่คนเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆเราคิดเราร่วมไอเดียเราตั้งมันขึ้นมาใน่ส่วนของปั๊้เราจะ,ะ,ะามีแนะนําอะไรไหมโอ้อันนั้นต้องถามต้องถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อย <laughs> สันทัดเท์าไหรมาถามผมผมก็อาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดอะไรเงี้ยใช่สามรอบเราเตรียมร่างกายยังไง สามรอบเหรอตอนนี้ผมก็เริ่มกินอาหารห้าหมู่นะหมูตุ๋นกินหมูหมูกรอบหมูหมูทะหมูหมูหมูชาบูหมูอันนี้เราได้อะไรแบบห้าหมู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 คนนี้กิเออหลักๆก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับลิมิตงานของผมในแต่ละเดือนมากขึ้นละแล้วก็บวกกับนั่นแหละคอนเสิร์ตมันมันต้องทำอัลบั้มด้วยครับซึ่งเราพยายามจะจบอัลบั้มไม่ทันในปีนี้ แต่แต่น่าจะหลังคอนเสิร์ตนะน่าจะหลังคอนเสิร์ตแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆเพลงที่ทุกคนน่าจะได้ฟังที่นั่นเป็นที่แรกอะไอย่างในพาร์ทของที่จอดรถครับท,ที่มาตรงนี้านสุดเราจะใช้องค์ค <laughs> คมลพนมก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่นเอ่อวร์ลนี้อย่างสุริสร่ายซ,ซึ่งเราเคยใช้ได้ผลกับเรามา ไม่เคยเลยมีวิธีแค่มาขับเข้าไปปุ๊บเรียกเลยนนทนาโนนไม่เคยเลยไม่ไม่เคยเวิร์กไม่ไม่ต้องเอ่ยเรานั่งอยู่ในรถแท้ๆเราเลยไม่มีที่จอดอ่ะถ้าถ้างานเขาไม่ได้ล็อกป้ายทะเบียนไว้ให้เวลาเราไปทํางานอะไรเงี้ยแสดว่าเราก็วนหลายรอบเหมือนกันก็วนเหมือนกันเงี้ยวนวนไปจนบางทีตูดไปชนอาคารจอดก็มีก็มีเมือนงานคัางนี้ก็เลยจัดที่จอดรถมาให้ ใช่ครับเป็นนยันเลยก็เหมือนให้ได้เล่นกันแหละสนุกๆนุกมันก็มันไม่จําเป็นแหละแต่อยากทำทุเรียนทอดด้วยก็ไม่จําเป็นทุเรียนทอดก็ไม่จําเป็นแต่อยากทําเพราะว่าชอบสีเหลืองปีนี้ชอบสีเหลืองก็เลยไปไปอุดหนุนน้องอะไรเงี้ยไปอุดหนุนน้องมาให้กินแบบเอนเสิร์เป็นดูน้องน้องมาเข็นทุเรียนขายอยู่ในงานโอริฟนเด็กสู้ชีวิตเหรอเด็กสู้ชีวิตเด็กสู้ชีวิตแล้วเขาขอให้ราคาส่งหรือให้ราคาปีก อ๋อเดี๋ยวต้องไปถามน้องเลยต้องไปถามน้องเลยแต่ตอนนี้ทีมทีมผมก็ดูคิ้วขมวดติดอยู่เหมือนกันใช่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเราช่วยน้องหรือเราไปให้น้องเชื่อซึ่งจริงพอฟังหมดแล้วคือเหมือนเราคอนเสิร์ตนี้เราไม่หวังกำไรเลยเนอะก็จริงๆทุกปีมันก็ไม่ได้มีอะไรรแต่ว่าปัจจุบัหมดเลยนะมันไม่มีคือคอนเสิร์ตโปรดักชันขนาดนั้นกับราคาเท่านี้ครับผมว่านี่มันก็ตัวขาดกันแล้วนะใช่แล้วก็ผมก็ยังคงเป็นคนแบบนั้นแหละผม ของผมโชคดีมากมั้งที่มีเป็นแฟนอคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยผมโชคดีมากที่ผมมีสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นมากเราบอกว่า,าตัวเลขเราจะไม่ได้คุยกับมันเป็นหลักนะเราอาจจะเน้นตัวโน้ตหรือเน้นความสุขที่มันเป็นรูปร่างอะไรเงี้ยลูกค้าทุกคนแบบแฮปปี้มากก็อยากให้แฟนทุกคนแบบไปซัพพอร์ตทีมงานกับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านผมผมรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดการการทำคอนเสิร์ตสำหรับผมมันไม่ได้ทำเพื่อตัวผมอะ เออมันคือทำเพื่อแบบเพื่อเรากับคนดูด้วยกันทางคู่เพราะมันเป็นบางคนนี่คือโกปักมานี่เขาบอกเลยว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่แบบดูทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอเหมือนสะสมไปเรื่อยๆบางคนเก็บเก็บตั้งแต่โปสเตอร์เก็บตั้งแต่เปเปอร์ชูดของงาน EP แรกอะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าในในในยุคนี้ตอนนี้ที่ โอเคมีเพื่อนๆที่เริ่มทำคอนเสิร์ตกันแล้วเริ่มคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตสองกันแล้ว,ลวเราเราเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่4ของเราแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มรอบขึ้นมาเป็น3รอบผมว่าผม,มผมเลยจุดนั้นไปมากเลยอะ่ะแล้วก็เลยเลยจุดที่ต้องถามว่ามันจะได้อะไรอะ่ะนอกจากผมรู้สึกผมทำคอนเสิร์ตแล้วผมให้อะไรได้บ้างอ,อย่างเมื่อกี้พี่โอซตาตว่าจะจะได้เห็นไอ้ไม่นอนจะน้อยชิ้นขึ้นทุกคอนเสิร์ตเราจะได้ห้องเหอ็มห้องเต็มเต็มห้องห้องเต ก็ว่าผมชอบผ้าเยอะๆนะมันสวยสุดแรกกว่าแต่ที่ผ่านมาเราก็เริ่มน้อยชิ้นแล้วก็ลึกลงเรื่อยๆอ๋อไม่มันไหลเองซิฟใช่ไหมมันไหลมันที่รังดุมมันอ่ะจะแบบอาจจะยืดนิดนึงผมชอบดึงแรงอะไรเง้ยไม่ไม่ไม่สไ่ด์่อประดับไปได้อะไรนะเห็นไปซ่สไลด์ทางประดับแทนนี่ก็ก็ใส่มานิดเดียวไปเจอในซอกหมอนพอดีครับใช่ก็เลยใส่มา เออตกใจมากมืดมากเมื่อเช้าตื่นมาก็เลยเผาแบงค์พันก็เลยเจอันนี้ใช่ไม่รู้จะโปรยเงินในคอนเสิร์ตทำไม่ได้ทําไม่ได้แสงจากการจุดเผานี่เราไม่ไม่เจอเลยเพื่อนก็จะโปรยเงินในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ไหมคะโปรยเงินเหรอครับโปรยได้แต่ผมว่าน่าจะผิดกฎหมายดั้นเดี๋ยวอาจจะดูอาจจะดูสกุลเงินอื่นๆแล้วกันแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปสนุกนะครับไม่ไม่ต้อง คาดหวังอะไรเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีเพราะว่าเท่าที่ดูคนดูก็ผิดหวังทุกปีในแง่ของการที่ว่าคาดหวังว่ามันจะมีแบบนั้นมันจะมีแบบนี้แล้วมันไม่ตรงเลยก็จอยจอยสนุกครับปล่อยให้ความเครียดมันเป็นของผมแล้วก็ทีมงานทุกคนเองและว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็สนุกอ่ะสนุกตั้งแต่วันนี้เราเริ่มเปิดตัวกันจากที่เรือเลยอะไรเงี้ยแค่เริ่มเราก็ไม่ได้ยินสัญญาณจากทางนู้นแล้วว่าให้ออกตัวตอนไหนแล้วเรือก็จอดนานมากแล้วเราก็หมือนอย่างนั้นไปใช่แต่เรื่องยอะที่สุงแต่จัดมา สำหรับผมผมคิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องเงินเลยตอนนี้กาับกับสิ่งที่เราคิดหรือเราทําอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็ก็หวังว่าหวังว่าผมว่าแฟนๆทุกคนรู้สึกแหละว่าผม Love East Entertainment Love East Showbiz หรือว่าเราไม่ถึงสปอนเซอร์ทุกคนตั้งใจให้เราตั้งใจทำเราเราให้เราสร้างมันด้วยความปราณีตมอบให้ด้วยความรักเหมือนเหมือนที่ทุกคนดูแลเรามาตลอด12ปีเข้าปีที่13 อย่างการที่เราไปดูคอนเสิร์ตพีพีบิลกินก็เป็นเป็นการดูงานด้วยไหมคะเป็นการดูงานผมไม่ผมไม่จริงจริงผมผมไม่ไม่ค่อยชอบไปดูคอนเสิร์ตใครเลยแต่ว่าพีพีบิลกินค่อนข้างมัดมือชกครับเขาเาไม่ชวนหรือว่าเขาเราเล่นคอนเสิร์ตพีอมด้วยกันแล้วเขาก็ชวนทุกวันชวนด้วยตัวเองมาชวนด้วยตัวเองแล้วก็ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรา เป็นพี่แบบไหนนะถ้าบ่าวสาวมาชวนด้วยตัวเองแล้วเราทำไมเราคิดว,ว่าเขาเป็นบ่าวสาวอ่ะแล้วเราแล้วให้คิดเป็นอย่างอื่นนะเราไปงานแต่งนะเราไม่ได้ไปคอ,อนเสิร์ตแต่ก็ทั้งตลกเพราะว่าผมค่อนข้างไปเลทนิดนึงเพราะเราเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่งใช่ไหมไปถึงซีนแรกก็เป็นซีนที่บิวกิ้งกับพี่หีร้องลูกทุ่งอ่ะแล้วผมก็คอนฟิวส์นิดหน่อยว่าเรามางานแต่งใช่ไหมเจ้าบ่าวรถตับเป็นไงบ้างคะในงาน ก็ดีนะครับผมก็คงจะไม่ชงอะไรให้มากนะครับใช่ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะฮะแต่หลักก็เป็นเป็นสองเป็นเป็นน้องเป็นเพื่อนสองคนที่ผมทํางานแล้วของเลิศสนุกอ่ะเออเป็นดูแสองคนนี้เวลาเราไปร่วมงานเราอยากมีคำอวยพรให้เป่าสาวยังไงบ้างรักกันนานๆมีก็มีหล่ะก็จริงจริงก็อวยพรเขาไปแล้วในงานเมื่อวานว่าแบบก็ขอให้ถือเม็นท้ายยอดทองกระบองหน้าสามกระบองหน้าสามเลยเหรอใช่พวกเขาก็ตีกันบ้างตีดีๆกันอะไรอย่างเงี้ย ดีดีผมว่าคู่ที่มันทรงๆอย่างนี้มันสนุกเดยนะใช่ใช่มีสิทธิ์ชวนมาเป็นเพื่อนไหมมีสิทธิ์ไหมเหรอจริงจริงพี่ๆเราชวนมาแล้วในอีพีที่แล้วครับแต่เดี๋ยวเบลกินเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตนี้ก็บิลกินค่อนข้างบังคับมาค่อนข้างบังคับมาบังคับมาบังคับเหรอจริงจริงกินกินมาอยู่เรื่อยๆนะคอนเสิร์ตเราอีพีส่วนสองก็เหมือนเจอนั่งอยู่กับพี่เบลเลยครับใช่ใช่ค่ะขออนุญาตทธำค่ะคือเขาบอกโฟกัสไปว่าการที่ไปงานแต่งแล้วพี่นนท์ก็ไปเป็นคู่คู่ด้วยเห็นว่า อะไรนะฮะมีสักคนไปเป็นเพื่อนในอง๋อก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะฮะก็เป็นเรื่องปกติแหละเป็นเรื่องปกติก็คือการเอาคนรักไปดูคนรักอีกคู่เหรอคะอ๋อโอ้ผมไม่ได้เต็มจะถามคำถามนี้เลยนะฮะเราเขินมาเพราะกล้องก็แผ่นมาแรงเลยไม่ไม่ไม่อะผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติเออผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้วก็ตัวผมก็อายุ29แล้วแล้วก็ในในพาร์ทื่นๆหลายๆคนน่าจะเห็นเราในบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย จริงมันก็มีพาร์ทอื่นๆที่เราเป็นเป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพี่เป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือการบทบาทของงานเป็นแฟนงานกคนมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่เปก็เขินมากๆค่ะเขินมากๆเหรอครับก็ขขบพุณหลายๆคนที่หวังดีไปเป่าประกาศให้หที่ผมไม่ได้ร้องขอครับที่เขเินแบบเพราะกล้องมันแพนมาไม่ได้แคบแค่เรามันไม่นะผมผมไม่ได้นึกว่าแบบคือผมผมใช้ชุดิปกติมั้งผมไม่ได้รู้สึกว่าผมปิดหรือผมเปิดผมมองแค่ว่า แลตรงนี้ผมไม่ได้อยู่บนเวทีผมใช้ชีวิตปกติแลวผมผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆแล้วครับเขาให้สเปซพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแล่ละคนน่าจะเห็นอยู่เรื่อยๆผมก็ลองผิดลองถูกในในพาร์ทต่างๆของชีวิตเป็นเรื่องปกติครับใช่ใช่ก็ขอบคุณที่อยากทราบเรื่องนี้นะครับรู้สึกไงวะ เวลาเราร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตเนี้ยหลายๆคนอย่างเฟร์ไนเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันฮิวใจคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่เชิงเหรอเออฮิวใจพวกเขาไม่รู้สึกเลยสำหรับผมเครียดทุกปีผมเรียกการทำคอนเสิร์ตเหล่านี้ว่ามหากรรม d e p r e s s ันเลยคือการทีมงานเครียดครับทีมงานกดดันเพราะว่าคอนเสิร์ตเอาแค่ราคาบัตรเท่านี้แต่โปรดักชันเท่านั้นน่ะมันก็ต้องคำนวณแล้วว่าเราจะใช้มันอย่างไงแต่พอเป็น E P นี่ก็ค่อนข้างที่จะสนุกขึ้นมาได้มากขึ้นทีมงานก็ ผ่อนคลายไหมนะก็จริงๆมันก็จะเครียดเข้าสู่อีกสเตจหนึ่งอ่ะอีกอีกสเกลหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเราอัพสเกลในเร่องของโปรดักชันด้วยอะไรย่างเงี้ยครับใช่อันนี้เป็นรังดีไหมนะดีโอเคลมแรงเป็นปกติแจะฝนไม่ตกนะช่องลมช่องลมฝนไม่ตกเลยประหลาดมากแต่ละคนมองว่าพอคอนเสิร์ตมันจะไปคือเหมือนนอนเอาอยู่ทุกคอนเสิร์ตมันยิ่งยังไงบ้างมีคำผมเหรอผมผมไม่ได้องชมว่ผมเอาคอนเสิร์ตอยู่อะไรหรอกผมรู้สึกว่าผมเราตั้งใจคิดคอนเสิร์ตมาอย่างดีเราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ ทีมงานทุกคนทุ่มเทการทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนี่คือการการที่ผมและทีมงานทุกคนเอาอายุไขเข้าไปแลกมันคืออย่างนั้นเลยครับมันมันมันคืออย่างนั้นเลยคือสิ่งที่ผมคุยกับอย่างอย่างพี่ที่ทำงานด้วยกอย่างพี่พลที่เขาเป็นโชว์ดีไซเนอร์ก็คุยตลอดว่าคนที่ทํางานกับเราเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแน่ๆเลยนะแต่เขาจะเป็นซึมเศร้าไหมเพราะว่ามันยากมากมันมันชาเลนในหลายๆอย่างแล้วได้ส่วนของล้นเองอะ เครียดไหมกับการที่เราร้องเพลงเพิมในคอนเสิร์ตใหม่ๆผมไม่รู้สึกเครียดเพราะว่าบางทีถ้าผมไม่รู้สึกอยากร้องผมก็ได้ยินแฟนๆร้องแทนอยู่ดีใช่แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งคือการที่ผมทําสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกใหม่อยู่ตลอดเพราะเราไม่ได้ไปเจอคนดูแบบหน้าเดิมทุกคนเราจะมีเคมีจากหลายๆที่อะไรครับบางทีก็จะมีแฟนๆจากหลายศิลปินในในคอนเสิร์ตที่เราไปเล่นในคอนเสิร์ตที่ไปเป็นแกสหรือว่าในเฟสติวัลต่างๆที่เราไปเล่นมัน ผมว่าสิ่งที่พวกเขาให้ผมมันมันไม่ใช่สิ่งเดิมผมเลยไม่ได้รู้สึกว่าผมทําสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่สักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าระบบขั้นตอนการทํางานเนี่ยมันต้องเหมือนเดิมเพราะว่ามันมันเต็มไปด้วยสแตนดาร์ดที่เราต้องทําให้ได้ก็ในแง่ความเู้ส์กก็เครียดแหละผมว่านะเป็นปกติเป็นความเครียดที่ดีอย่างสามวันสามเกทเลไหมเปลี่ยนเปนเปลี่ยนใช่ไหมครับพี่ว่าก็ผมคิดว่าผมก็ยังคงเหมือนเดิมในใน ในทุกๆปีในกำ <c oughs> ลังดูอยู่ว่าเมฆมันเริ่มดำๆมันมืดเกิมหูขวาแล้วเออใช่ลาหูอมนี <c oughs> ่ยผมรู้สึกว่าก็คงเหมือนคอนเซปต์ของทุกๆปีเราจะไม่ได้พูดถึงเกสมาก <c oughs> แล้วก็ผมผมสนุกทุกครั้งที่เป็นแฟนไปเจอที่นั่น <c oughs> สิ่งนึ่งที่ผมรู้สึกเลยแล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมคือการที่ไม่อยากให้สปอยเกสสำหรับใครที่ดูรอบแรกๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คิดว่ายาก เพราะว่าคนไทยเราอยากให้โดยที่ไม่จําเป็นยืนยันว่าระหว่างร้องกับระหว่างคอร์สอะไรเยอะกว่ากันเพราะหลายคนคาดหวังมันคือการ expand ใช่ไหมสุดร้าใช่ไหมแต่พูดสุดร้ผมว่าก็คงไม่ใช่มั้งคนดูก็หลับพอดีมั้งใช่รอบที่แล้วเราทำคลิปไว้สองชั่วโมงครึ่งเล่นจริง4ชั่วโมงรอบสุดท้ายรอบท้ายสชั่วโมงนี่คือทีมงานหลับรอหลับรอตื่นมาแล้วก็พบว่าอ๋อพุ่งเข้าช่วงสุดท้ายกำลังจะเสร็จ มาผมว่าไม่ใช่สติที่ควรทุบครับสงสารคนดูด้วยแต่แต่รอบสุดท้ายตอนนั้นเท่าเล่นไป4ชั่วโมงเลยมันเราถามคนดูแล้วว่าอยากรีบกลับไหมคือคนดูไม่รีบกลับทั้งที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์ย่เงยเขขอบคุณมากที่สปอยผมแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็จะจะทำให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจเรื่องอะไรทุกคนอาาให้พี่นนท์ฝากกดบัตรยังไงมีทางมีรอบไหนบ้างเราก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า pre เซลเข้ามาครับแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆในแง่ของ benefit ที่จะได้ทักทายกันหลังจากเซตคอนเสิร์ตหรือว่าได้พูดคุยกันหรือมาถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามกติกาได้เลยเราจะเริ่มกดบัตร pre s a ลนะครับในวันที่3กรกฎาคมนี้แล้วก็ในรอบเซลปกติก็จะมีวันที่5กรกฎาคมนี้ ย้อนกลับไปที่วันที่3พีเซลนะครับเราจะมีบัตรราคาหลักร้อยด้วยลืมลืมลืมืมมคิดไว้แล้วก็ลืมสามสามสาด้วยนะครับก็ถือว่าอยากทําให้อยากทําทให้ทุกคนก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครทํากับการเล่น Impact แล้วบัตรราคาแค่หลักร้อยหรือซึ่งปีนี้บัตรแพงสุดเราก็ถูกลงไปอีกจาก7000เราเป็น6,500แล้ว ก็คิดว่าถูกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรารับมาเราก็6,000แล้วนะครับไม่หมดทานใช่ใช่รับมาก็6 0 0ัแล้วก็ยังไงไปกดบัตรได้วันที่3และ5กักรกฎาคมนี้นะครับสิบโมงเช้าส0บโมงเช้านะครับทั้ง The Concert Application นะครับแล้วก็เจอกันมาที่ 5, 6, 7กกันยายนนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับวางความคาดหวังไว้ที่บ้านนะครับแล้วเจอกันครับ